นาลอนเดซึ
สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมนะนันลเนสนันลเนสเอออืมเออเอออ้าแขนกูแม่ในที่สุดก็กลับมาแล้วคุณนะสำหรับช่วงของงูคาวาอี้กันนะครับนะซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พิเศษหน่อยนะครับนะเพราะว่าทางช่อง Hiroshi Exotic Boiga หรือว่าแอดมินฟุกจากกลุ่มป้องทองเนี่ยได้ทำการส่งงูมาให้ผมจำนวน ห้า ตัวด้วยกันนะครับนะมันก็มีเหตุผลอยู่นะที่เขาจะต้องแบ่งงูออกมานะครับนะเพราะว่าปัญหาด้านสุขภาพอะเนาะแต่ไม่เป็นไรเราจะสัญญาว่าเราจะดูแลลูกๆของเขาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เออแย่กูเป็นไรเนี่ยมึงมึงเล่นอะไรกัน ตอนนี้เราก็มีลูกมาเพิ่มอีกห้าตัวด้วยกันเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าจะมีงูอะไรบ้าง นะตัวแรกเลยตัวเล็กสุดประเดิมเลย นี่ก็คืองูปีแก้วนะทุกคนปีแก้วอันนี้เป็นงูปีแก้วนะทุกคนนะงูปีแก้วเป็นงูพิษอ่อนหรือไม่มีพิษนี่แหละที่ฟันนี่โคตรคมคมเลยนะครับนะเป็นงูที่สามารถกินเหยื่อโดยการฉีกเนื้อเหยื่อได้เลยนะปกติงูมันจะกลืนเหยื่อใช่ปะแต่ไอพันธุ์นี้มันฉีกเนื้อเหยื่อกินได้นะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากอ่าชนิดต่อมานะทุกคน นี่ ไอที่อยู่ในตะกร้านี่ก็คือ อ้าวเฮ้ย อ๋ออ๋ออยู่นี่ ไอ้เหี้ย นึกว่าหายละอ่าอันนี้เป็นงูป้องทองนะทุกคนนะ สีอ๋อทำไมมันอ่อนอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาซื้อกล่องผ้ามาแล้วก็มาเจาะให้น้องเขากันนะครับนะอยู่ในนี้แค่ไปแน่นอนพอดีซื้อลังผ้ามาแล้วมันไม่พอนะก็เลยต้องอยู่ในตะกร้าไปก่อนนะลูกนะ เอาละเรามาถึงคิวของพวกตัวบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มกันแล้วนะทุกคนซึ่งเป็นงูที่มีขนาดใหญ่มากเลยตอนกูยกมารีวิวนี่กูลืมไปแล้วว่ากล่องไหนเป็นงูอะไรบ้างเปิดลุ้นดีกว่า อ่ะเริ่มจากกล่องแรกเลยแล้วกันแม่งยังกับกล่องสุ่ม อ้าวสวัสดีเขียวบอลอันนี้เป็นงูเขียวบอลนะครับนะก็เป็นงูตระกูลเดียวกับงูป้องทองนะงูเขียวบอลนะครับนะมีลักษณะคล้ายงูกรีนแมมบ้าพอสมควรเลยนะครับนะแต่ว่าหน้าของเขาจะออกแนวทรงกลมมากกว่าแล้วก็เป็นตระกูลงูตาแมวและพิษของเขาก็เป็นพิษอ่อนเหมือนป้องทองเลย ซึ่งไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่ อืม ไอ้นี่มันเล่นเชิงเก่งวะไอ้หวัดดีไอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหดีนะมันไอ้เหี้ยนี่แม่งสวยนะครับสวยสวยมันแบบมันเป็นงูที่เกล็ดด้านบนมันสวยสวยเหลือเกินอ่ะตัวต่อมา โอ้โห เปิดตัวจ้าบมาเลยนะเนี่ยอันนี้จะเป็นงูแส้หางม้านะทุกคนนะงูแส้หางม้าเป็นงูตระกูลเดียวกับบอยก้าอีกแล้วนะครับซึ่งตัวนี้นี่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะแล้วเป็นตัวเมียด้วยนะอันนี้คืองูแส้หางม้า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเอาหน้าออกมาล่ะเดี๋ยว เดี๋ยวดิเฮ้ยโอ้โหโอ้แม่เจ้ามันแอบคล้ายงูเหลือมนิดหน่อยนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่งูเหลือมนะมันเป็นงูตระกูลตาแมว นะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ยเฮีย ขอเล่นเหลี่ยมหน่อยขอเล่นเหลี่ยมหน่อย เหลี่ยมซิก นี่อันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคือผมเป็นคนไม่เคยเห็นงูแส้หางม้าเลยนะทุกคนนะคือต่อให้ไปสวนจตุจักรอ่ะก็ไม่เห็นตัวเป็นๆสักตัวเลยเว้ยเพิ่งมาเห็นตัวนี้เป็นตัวแรกนี่แหละและแม่งใหญ่ขนาดนี้ ดูดิทุกคน มัน มันน่ารักมากเลยนะ คือฟอร์มของมันมันจะมีหลายสีนะตัวนี้มันจะออกเป็นฟอร์มสีดำนะครับนะ black black ผสมสีเหลืองซึ่งเป็นอะไรที่สวยๆเหลือเกินโอ้โหจับได้เต็มไม้เต็มมือมากเลยนะทุกคน โอเคเรากวนนางแค่นี้ดีกว่า ใหญ่นะใหญ่มากเฮ้ย อย่าเบะ มานี่หันมาทางนี้ หันมาทางนี้สิโอเค ดีมาก วาย <laughs> เอาละครับนะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วเป็นงูขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลยเมื่อพูดถึงช่อง Hiroshi Exotic Boiga แล้วทุกคนจะต้องนึกถึงงูชนิดอะไรครับทุกคน ครับใช่เลยครับมันคืองูเขียวบอลครับล้อเล่น <laughs> งูป้องทองนี่คือตัวโคตรเป็นยี่แม่งตัวมันโคตรใหญ่เลยทุกคนก็อยากจะ ดูนี่สิคือมันแน่นมากเลยนะทุกคนนะดูสิเอ้น่ารักกุ้งกิ้ง น่าน่าน่ารักกุ้งกิ้งกูกูจะฝืนถือมึงทำไมเนี่ยกูรู้แน่กูโดนกัดแน่เลยทุกคนลาก่อนนะทุกคนนะ นี่โอ้ตัวมันหนักมากเลยทุกคน มันหนักแบบโอ้พระเจ้าดูนี่สิ นี่มันคืองูปล้องทอง เนี่ยทุกคนนะตัวมันใหญ่มากเลย ว้าว สัตว์ อย่าไปหรอกอ้าวเชียแล้วฮุกอยู่ไหนเนี่ยฮุกเหี้ยเหี้ยแล้วทุกคนมันเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้ว อย่าไปอย่าไปตึกกันทำไมเมื่อกี้กูยังถือมึงดีๆอยู่เลยทำไมมึงทำกับกูอย่างเงี้ย งูพี่ลายเนี่ยพี่ฟุกงูพี่โคตรลายเลย เฮ้ยอืม โอ้สวยมันเร็วมากเลยเร็วแต่ระยะสั้นนะทุกคนนะตัวก็ออกใหญ่ๆว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้ถึงเกือบเกือบถึงมือกูไอ้สัส ปานอสรพิษ โอ้โหอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้มันโดดใส่เลยมันโดดโดด โอ้โหไอ้นี่มันผมว่าเราควรเก็บเข้ากล่องอย่างแรงผมรู้สึกว่างูเห่าน่าจะคุมง่ายกว่านี้นะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เราพามันกลับกันดีกว่าทุกคนก่อนนางจะฉกผมเอางับหางตัวเองอีกโอ้โหอะไร โอ้ตัวใหญ่มากโอ้โหดูขนาดไอ้เหี้ย ใหญ่เกินบางทีอะ โอเคนะทุกคนนะก็มีประมาณนี้นะเรามาให้ดูกันว่างูของพี่ฟุกมีงูอะไรบ้างซึ่งก็มีแต่ตัวเบ้งๆสุดยอดสุดยอดทั้งนั้นเลยนะทุกคนว้า โอเคเดี๋ยวผม จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงแบบรายละเอียดนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปรวมชนิดงูเฉยๆนะทุกคนนะที่พี่ฟุกส่งมาก็อยากจะบอกว่าผมจะดูแลลูกๆพี่ฟุกให้ดีที่สุดนะครับนะ ไหนๆก็ส่งมาแล้วผมก็ นั่นแหละก็แอบเศร้านะที่พี่ฟุกมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วไม่สามารถ เลี้ยงงูได้ต่อเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ฮิโรชิตัวเดียวที่อยู่กับพี่ฟุกนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับนะ ถึงแม้เมื่อกี้ผมจะลองเสียงลงก็ตามสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับนะใครมีคำถามใครแนะนำอะไรนะคอมเมนต์นะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Hiroshi Exotic Boiga ด้วยนะครับว่าถึงจะมีงูแค่ตัวเดียวแต่งูตัวนั้นเฟี้ยวมากๆเลยนะทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ ขู่อะไรฮะ ดูหน้ามัน